Once again you fell, I caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Once again you fell, I caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say.
และนี่คือคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ครับ หมอเมย์และน้องดีมครับ ขอบคุณทางเดินแห่งรักเพื่อนๆทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยนะครับ ที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ มา ให้กำลังใจคู่บ่าวสาวในการเข้าร่วมพิธีฉลองมงคลสมรสในวันนี้นั่นเองนะครับ เอาละฮะ ผมขออนุญาตเมื่อสักครู่ผมพูดเรื่องเหรียญไปใช่ไหมครับรอสักครู่นะครับคู่บ่าวสาวยอดมาแล้วครับ สำหรับทุนการศึกษานะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านเม็กใหญ่นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ164 เหรียญครับ สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและด้อยโอกาสมูลนิธิพระพร256 เหรียญครับ วัดบ้านยางลุ่มนะครับ124 เหรียญครับและสุดท้ายครับโรงทานโรงพยาบาล50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์222 เหรียญ สุดเลยมาร่วมงานแต่งยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับเอาละครับ คู่บ่าวสาวยืนอยู่ตรงนี้แล้วและเราขาดไม่ได้เลยครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้งคู่ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยฮะ และนี่คือทั้งสองครอบครัวครับท่านผู้เกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ ผมจะพาทุกท่าน เดินทางไปรู้จักกับครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะครับ มารู้จักเจ้าบ่าวของเราก่อนนะครับสำหรับ เจ้าบ่าวของเราครับ คุณพัฒนพงศ์นิธิวงศ์สุริยาหรือดีมเป็นบุตรชาย คนเดียวนะฮะจากพี่น้องทั้งหมด2ท่านมีน้องสาวด้วยนะครับของคุณพ่อทนายความมานะคลังสูงเนินและคุณแม่รัตดาวันชมพูหลงซึ่งคุณแม่เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการครับน้องสาวก็คือคุณพันนิพาชื่นอารมณ์นะครับเจ้าบ่าวของเราครับสำเร็จนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับปัจจุบันเจ้าบ่าวของเราดำรงตำแหน่งเป็นทนายความและมีตำแหน่งก็คือประธานกรรมการบริษัทกฎหมายนิธิพัฒน์จำกัดครับผม มาในส่วนของเจ้าสาวคนสวยของเราบ้างนะครับ แพทย์หญิงภัทรนันท์ภูลทองหรือเมย์ครับ เป็นลูกสาวคนที่หนึ่งนะครับจากพี่น้องทั้งหมด2ท่านเป็นลูกสาวของคุณพ่อสมัยภูลทองครับข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งท่านเป็นอดีตสาธารณสุขอำเภอม่วง30นะฮะและคุณแม่สำราญภูลทองครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางรุมครับ ผมเห็นลูกด้วยมีน้องชายด้วยใช่ไหมฮะ น้องชายก็คือนายแพทย์พงษ์ดนัยภูลทองครับท่านเป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่2สาขาศัลยศาสตร์ทรวงอกครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นโอ้โหเป็นหมอทั้งบ้านเลยฮะ เป็นคุณหมอทั้งบ้านเลยฮะสุดยอดมากครับเจ้าสาวของเราครับแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่35แพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินครับจากโรงพยาบาลขอนแก่นปัจจุบันเจ้าสาวของเรานะครับดำรงตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาล50พรรษามหาวชิราลงกรณ์ สุดยอดไหมฮะ โอเคครับลำดับต่อไปครับเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับนายแพทย์สุรพรลอยหาและภรรยาครับคุณยุพินลอยหาได้ให้เกียรติคล้องมาลัยมงคล กล่าวอวยพรและเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวครับขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานด้วยครับ ซึ่งท่านประธานของเรานะครับเป็นอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีครับรวมไปถึงท่านยังเป็นอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญอีกด้วยครับขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งครับ
เรียนท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์นายแพทย์จิรพงษ์แก้วอมร ท่านอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ท่านนายแพทย์สุวิทย์ รัตนสสธรและภรรยา ท่านอดีตผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมโรค เขต 10ท่านนายเจรกูลและภรรยา ท่านนายอำเภอเมืองท่านปรีดาอุรุดมและภรรยา ท่านคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาว ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันสำคัญ และเป็นวันพิเศษอย่างยิ่งที่พวกเรา ได้มาร่วมแสดงความ ยินดี ในโอกาสฉลองมงคลสมรส ของแพทย์หญิงภัครนันท์ บูรทอง และคุณพัฒนพงศ์ หรือน้องดรีมน้องหมอเมย์และน้องดรีม ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองนะครับ สำหรับคุณหมอเมย์นั้นครอบครัวภูนทอง มีรั้วติดกับ บ้านคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับผมได้เห็น คุณหมอเมย์มาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆคุณหมอเมย์เป็นคน ที่มี อัธยาศัย มีความเรียบร้อยโอบอ้อมเอื้ออาทร แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อทั้ง คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ผมอย่างดีนะครับตอนเย็นๆก็จะ นำข้าวปลาอาหารมาให้ท่านนะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องขอบคุณคุณหมอเมย์มาณที่นี้ด้วย นะครับ และหลังจากนั้นคุณหมอเมย์ก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียน สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ คุณหมอเมย์ได้ตั้งปณิธานกับ คุณพ่อคุณสมัยกับคุณแม่สำราญหรือคุณแม่เนียมว่า เมื่อจบการศึกษา จะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่และมารับใช้บ้านเกิดเมืองนอนคืออุบลราชธานีนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความตั้งใตัญญูอย่างยิ่งสำหรับคุณหมอเมย์ นะครับสำหรับ พัฒนาพงศ์ทราบว่า ก็คือหมอเหมือนกันแต่เป็นหมอความ ตระกูลเป็นตระกูลที่ดีนะครับ ซึ่งก็ถือว่า คุณหมอเมย์ และพัฒนพงศ์ เป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกันเป็นอย่างยิ่ง สิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คือ กว่าจะมาถึงวันนี้ผมคิดว่าก็คงผ่าน อุปสรรคมาพอสมควร สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้น คงเป็นเรื่องของความรัก ความศรัทธา ความเชื่อมั่น ในกันและกันนะครับ ที่จะทำให้เกิดวันนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ให้ หลานทั้งสองได้ยึดถือสิ่งนี้ไว้นะครับ โอกาสท้ายนี้ขออนุญาต รบกวนท่านแขกผู้มีเกียรติได้ยืนขึ้นพร้อมแก้วเครื่องมือครับ
โอเคครับ
ในโอกาสที่ท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้มารวมกันณที่นี้ ขอได้รวมจิตรวมใจ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ชีวิตคู่ ครอบครัวของ ภัทรนันท์และพัฒนพงศ์ ได้มีความสุขความเจริญงอกงาม มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น มีทายาทที่ดีสืบตระกูล และมีความรักต่อกันชั่วนิจนิรันดรเทิน ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ขอบคุณครับ
ถือเป็นมงคลกับคู่บ่าวสาวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับ โอกาสนี้คู่บ่าวสาวได้เตรียมของที่ระลึกนะครับ เพื่อเป็นการกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ วันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นมงคลกับคู่บ่าวสาวมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะครับ เพื่อเป็นการกราบขอบพระคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีอีกสักครั้งครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามช่องมานาเฮามื้อนี้เฮามา เบิ่งการทำพิธี มงคลสมรสครับ
ขอบพระคุณท่านประธาน
ที่โรงแรมสุนีย์แกรนด์
เพื่อภาพที่สวยงามนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่